ความทุกข์นี่สอนให้คนเป็นคน ความทุกข์นี่สอนให้คนเป็นพระ อ้าว ถ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เบิดทุกองค์นี่พิจารณาเบิ่งเบิ่งข้างๆเด้อคำเด้อหลวงปู่มั่นเป็นหยังจึงดัง เพิ่นสบายมากบ่ หลวงปู่มั่นหลวงปู่ขาวหลวงปู่เทศศึกษาประวัติแต่ละองค์สู้ทุกข์เบิดทั้งนั้นเลยครับ บิณฑบาตได้แต่ข้าวเปล่าจักมือครับ สันเข่ากับกล้วยจักมือครับ เพิ่นถูกมาเด้ นี่ศาลาบักใหญ่ตั้งขึ้นมาได้นี่ย้อนบารมีหลวงปู่ซ่าเด้ย้อนว่าเฮ็ดนำเพิ่นซื่อๆเด้ ย้อนเฮ็ดนำพระพุทธเจ้าซื่อๆทุกข์บ่มีบารมีบ่เกิด คนคือกัน ถ้าคนใดเดี๋ยวว่า บ่ฮู้จักทุกข์ล่ะคนนั้นเอาโตบ่รอดสิเป็นคนก็เอาโตบ่รอดเพราะว่าบ่เห็นทุกข์สำบายคือเด็กน้อยคู่มือนี่มันสำบายเห็นบ่ พ่อแม่ก็ว่าอย่าไปปลุกมันให้มันนอน เฮาทุกข์มาแล้วให้ลูกสำบาย นอนซะบักหลา จะว่าปัญหาสังคมนำมาคือหยังบาดนี่ พระครูวิเคราะห์บ่ เด็กน้อยคู่มือเนี่ยพอทุกข์ปั๊บ คนรวยๆส่งไปเลยเฮียน พ่อแม่สิผลักไสให้เรียนอย่างเดียวไปลูกไปตั้งใจเรียนนะคะ ครับแม่ตั้งใจเลยนะฮะ อยากได้เท่าไหร่บอกแม่นะลูก อยากได้อะไรลูกโนเกียรุ่นล่าสุด พ่อไปเฮียนกรุงเทพ เขาธรรมศาสตร์ผู้นี้ เฮียนเก่ง พ่อไปเฮียนนั่นปั๊บสังคมสิ่งแวดล้อม มียิ่งกระใจง่าย มู่กันกะเฮ้ยจะเป็นเด็กแง่มากนะเฮ้ยเชยเว้ยเฮ้ย ไป ไว้หน่อยเว้ยเฮ้ย นี่แฮนเนซี่ก็มีลองว่าลูกผู้ชายต้องเอามั่งเพื่อนเรามั่งเป็นเด็กแง่ เฮ้ยเดี๋ยวพ่อกูว่า พ่อมึงอยู่ที่ไหนพ่อมึงอยู่ต่างจังหวัดนู่น แล้วพ่อมาดูทุกตลอดเวลาเหรอ กูก็ไม่เคยนี่ว่าไม่เคยก็หัดกูเป็นอาจารย์มึง กูออกให้ก่อนเลยเพื่อนกูออกให้ก่อนก็ได้มึงขี้เหนียวไม่เรื่องเหนียวไม่มีอ่ะแต่กูไม่กล้าอ่ะไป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 ก็ไป เพราะนั้นมากปุ๊บเอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยไม่ยิ่งกะอ๋อวันนี้ออกจากบ้านได้เลยนะเก่งจังเลยขอนั่งกระแสะกระแสะหน่อยได้ไหม บ่เคยถึงไม่ยิ่งบ่ายจะเถื่อเฮ้ยเฮ้ย เมื่อหลังมาเพื่อนไม่ไปเหรอเราคิดถึงว่าไปแน่อ๋อเดี๋ยวนี้มึงเก่งกว่ากูเลยนะ เออก็มึงสอนกูนี่ว่า เอาไปเอามากกับไปหักไม่ยิ่งเล่นไม่ยิ่งติละบาทไม่ยิ่งคู่มือนี่แหงง่ายได้บาทนี่ พอง่ายปั๊บบาทนี่แล้วก็เปลี่ยนคู่นอนด้วย ฟรีสไตล์ฟรีเซ็ก ท่านสมัยไหนจังน้อยเนาะโมเมนเทศแบบเก่าเลย ไม่ได้เทศหรอกครับสาธยายเล่าให้ฟังตามความเป็นจริง นะ เปลี่ยนรสเปลี่ยนชาติไปเขาก็ถิ่มเพิ่น เพราะเพิ่นรสชาติไม่ดี เสียใจบานี้เกตกเลย พ่อก็มาเบิ่ง เป็นไงลูก ไหนสมุดเกต อยู่ไหน เดี๋ยวนี้ทำไมหน้าตาแปลกๆไป ดูไม่ค่อยสู้สายตาพ่อเท่าไหร่ ดูเหมือนไม่ดีใจที่พ่อมาเห็นซึมๆเป็นไงลูก ไม่มีอะไรพ่อไม่มีอะไร อกหัก เอาไปเอามาเกตต่ำเบิดแม่ก็หายพ่อก็หาย อะไรลูกจะได้อะไรแม่ให้หมดเลย แม่หวังอย่างเดียวคือประกาศนียบัตรลูกทำไมทำตัวแบบนี้ฮะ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  เร็วมาก เสียเงินเสียทองเท่าไหร่หวังเพื่อแก มาทำตัวเหลวไหลอย่างนี้เหรอดูที่มีขวดเหล้าขวดเบียร์เต็มห้องไปหมดเลยสารเลว พ่อด่าแม่ด่าเขา ตั้งใจเรียนนะถ้าไม่ได้ออก ขายขี้หน้าเสียวงตระกูล พี่ชายเขาได้เท่าไหร่ ดูที่เพื่อนก็ได้เท่าไหร่เขาได้ดีกันหมด แต่ก่อนเองไม่เคยเป็นแบบนี้เดี๋ยวนี้ทำไมเลวระยำอย่างนี้ฮะ ผมผิดไปแล้วพ่อ ผมทำตัวเหลวไหลจริงๆพ่อ ไม่ต้องมาร้องไห้ ไปหาผู้สาวผู้สาวกะถิ่มมาพ่อแม่ก็หาย ทำไมมึงซึมนะว่าเพื่อน ไม่ต้องพูดหรอกมึงนั่นแหละ ว่างั้นมึงอยู่คนเดียวแล้วกัน กูอยู่แน่คนเดียว ยังไปยังมาไม่มีที่จะไปแล้วเซ็งขึ้นผุดตึกสันที่สี่ อยู่ทำไมวะ พ่อกับแม่ก็ไม่ได้เรื่องอะไรกับเราเราเลวเหลือเกินแม่พ่อผมลาก่อนแวบ ฆ่าตัวตายครับ บอกฆ่าตัวตายแต่คนเน้นๆหรือพายังฆ่าตัวตายได้กระโดดตึกตาย แม่นบ่ล่ะ ครับก็อุบลแหละครับเพราะหยังเพราะนั่นคือการบ่ฮู้ทุกข์ครับ เพราะหยังไม่ได้ศึกษาพุทธศาสนาอย่างแก่นแท้เลย พระพุทธเจ้าสอนหยัง สอนวิชาพ้นทุกข์บวชเพื่อหยังเพื่อพ้นทุกข์ พ้นทุกข์เพียงจะไม่เห็นจังสิ หนาวก็หนาวเขาเทื่อเดียวโอ้ยบนะก็บ่ใส่บ่ใส่เลยโอ้ยอะไรเนี่ย นี่แหละครับย่างเขาหาถูกครับอ้าววิชาพ้นทุกข์นี่ธรรมศาสตร์สอนบ่ละตำรวจสอนบ่ครูสอนบ่เขาบ่ได้สอนเด้ มีแต่พระพุทธเจ้าได้สอน อ้าว ยายสิวันบ่ดีได้ดิสุดยอดเด้ครับผมว่าดีที่สุดเลยเดี๋ยวโอ้ยผมยังเสียดายเลย เสียดายผมบ่ได้บวชแต่น้อย เสียดาย เสียดายอีหลีจะว่าคนบ่ฮู้จักทุกข์จะว่าฆ่าโตตายปัญหาสังคมที่ฆ่าโตตายคู่มือแม้กระทั่งเศรษฐีก็ฆ่าโตตาย เพราะว่าเขาบ่ได้ศึกษา บ่ได้ย่างเข้าหาทุกข์ แต่ว่าผู้ใดเคยทุกข์มาบาดนี้ผมฮู้จักกับเศรษฐีผู้หนึ่งเขาซื้อโทรศัพท์ถวายผม ตั้งแต่สมัยแรกๆเลย 30,000 ก็ถือว่าแพงสุดละ ตระกูลทองไทย เป็นโรงงานถลุงเหล็กที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และเป็นหุ้นส่วนของบริษัทฮิตาชิ ทั้งในประเทศไทยและประเทศจีน เล่าเอาให้ผมฟัง ผมนะ ผมมาจากเมืองจริงนะ กางเกงขาสั้นตัวเดียวนะ กางเกงในก็ไม่มีนะ กางเกงขาสั้นแบบหัวฮุกนะ ใช้เชือกผูกเอา แล้วก็เสื้อกำตัวเดียว ผมต้องถูกกักอยู่ท่าเรือคงตุยนี่ต้องสำเรือง อาหารนี่อกอกจักจัก กว่าพี่น้องคงจริงจะช่วยออกผมออกมาไล่อะ ไล่ทำงานครั้งแรกแล้วผมก็เป็นลูกจ้างเบกไม้ให้เขา เงินเดือนเท่าไหร่รู้ไหมอาจัง6 บาท ด้วยความจงของผมนี่ผมมองดูเขาดูของเขาร่ำรวยนี่เขาร่ำรวยเพราะอะไรสุดประวัติของเราเขาก็จงมาก่อนเหมือนกัน มึงกูต้องเอาความรวยมาให้ไร ผมฟังฝ่าเลยผมประจักษ์มากทะยักเก็บไปเก็บมาขยันเบกไหม คนอื่นเขาเบกน้อยเราเบกมากกว่าเขา เขาได้10 เบกผมเอา15 เบกเท่าเกเขาก็มองว่าไอ้นี่มันขยันรับผิดชอบดีเขาก็แต่งตั้งให้ผมเป็นหลงจู้ เป็นผู้จัดการขึ้นมา จากเงินเดือน6 บาทมาเป็น20 บาท เอาไปเอามา เดี๋ยวนี้เป็นโรงงานถลุงเหล็กที่ใหญ่ที่สุด ผมเจ็บใจอะไรมานะผมจะไม่ร้องไห้ให้คงเหงนะ มันเสียใจขึ้นมาผมเข้าห้องน้ำลงมันคงเลียวลังๆร้องเสกสับเรียบร้อยให้น้ำตามันออกเต็มที่แล้วผมก็ออกมายิ้มสู้มันใหม่ ผมชนะหลายเพราะผมทุกข์มาก่อน ใครไม่ทุกข์ ไอ้ลูกๆผมทุกวันนี้นะมันเหลาจีบอเอง ขี้เกียจชิบหายเหล็กทุกวันนี้ มันมีอะไรมันกินเงินพ่อเงินแม่มึงของเอาจังเลียวเลย บอกนู่นบอกนี่มึงก็มองเป็นตะขี้เกียจขี้เกียจเดี๋ยวพ่อแม่มึงตายแล้วมึงไม่มีอะไรจะกิน เป็นจังสันเหมือนได้บอกว่าแต่ลูกเจ๊กเด้ นี่บ้านนี่ตระกูลเนี่ยเทท่อ PVC นี่ ครับเจียวรานนท์ ลูกชายจบจากสหรัฐอเมริกาปริญญาโทด้านบริหาร ลูกเป็นทายาทนะ เตียนี่เป็นจับกังมาก่อนนะ ลูกจบปริญญาโทมาลูกต้องไปไต่เต้ามาจากนู่นก่อนเลย ไปเป็นจับกังงอนไปเบกของก่อน ไล่ลูกไปแบกของเซย เป็นไง ได้ลูกจ้างคงใหม่หน้าโลโลจากอเมริกามาเบกเป็นไงบ้าง ขยันมากครับ เบื้องลูกเจ้าของ มาเหตุเคียงบ่าเคียงไหลก็คนใส่เขาบอกได้รู้ชีวิตเขา เลื่อนฐานะขึ้นมาอีกบาท มาเป็นเซลแมนบาทเลาะหาขายขายให้มันได้รู้จักทุกตลาดทุกที่รู้จักความเป็นอยู่ของเขาเป็นยังไงบ้าง จึงมาเป็นผู้จัดการเกี่ยวกับเรื่องเงินบาท คอยเลื่อนฐานะขึ้นมารู้ประวัติรู้การเป็นอยู่ของ ลูกจ้างเบิดทุกระดับแล้วจึงมาเป็นผู้บริหารได้ บวชคือกันครับ ระหว่างพระกับโยมนี่ก็บ่ผิดกันหรอกครับ คุณจะเอาอะไรในชีวิตนี้ ถ้าทำตัวอยู่อย่างนี้เราก็ได้อย่างนี้หาอะไรได้อย่างนั้น จะหามรรคหาผลก็ได้มรรคได้ผลครับ ขั้นสิหา เลาะๆแหละๆก็ได้เลาะๆแหละๆครับ แต่ไม่มีคุณภาพได้อยู่ได้ประกาศนียบัตรแต่ไม่มีคุณภาพ เวลานั้นไปทำงานในสู่เขาบ่ได้เพราะความเคยชิน จะว่าความทุกข์นี่แหละสอนให้คนเป็นคน ความทุกข์สอนให้เป็นพระอรหันต์ได้ เอาบัดนี้เขาย้อนไปหาพระพุทธเจ้าดีล่ะ พระพุทธเจ้าเป็นหอดกษัตริย์แม่นบ่ล่ะ พระสนมงามบ่เอา พระสนมนี่บักร้อยสองร้อยพุ่น ไผก็อยากถวาย ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ กระหม่อมขอถวายพระสนมพระเจ้าค่ะสวยหนึ่งในตำบล ไผกับขนมาเบิดพิตะบุงงามถวายเบิดเห็นบ่ หนังจีนคือกัน ถวายบังคมพระเจ้าค่ะถวายสนม เพิ่นเป็นอย่างจึงหนีออกมาบวช ทายาททั้งเบิดกล่าวประณามเสียชื่อเสียงหมดเป็นถึงเจ้าชายสิทธัตถะ แห่งกรุงกบิลพัสหนีออกผนวด ถือบาตรขอเขากินไม่อายหรือไง พี่น้องสั่งเบิด ตรัสรู้แล้วก็ยังสั่งอยู่เลย อ้าว ได้เฮียนเบิดแม่นบ่ เธอสิปราบพ่อปราบแม่ปราบพี่ปราบน้องได้ย่างจงกรมทั้งสายลุงปุ่น